พี่พงจะปลูกแล้วเด้อพี่พงจะเอาฝังเลาะเลาะเลาะข้างรั้วเด้อนี่ไง ทั้งบุกทั้งอะไรไม่รู้อีลอกเลิกมาทุกทีพี่พงจะเอาปลูกตรงนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ทำตามน้องบอกนะคะ ตั้งแต่เช้าไปแล้วนะคะ เอ๊ะเขาปลูกยังไง ฝังไปอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ว่า โอ้ยจะไหวไหมนะ เขาบอกไอ้หลุมกว้างๆเขาจะได้หัวใหญ่ๆใช่ไหม คนก็ทำได้เท่าที่ทำเด้อ หัวเล็กหัวใหญ่ไม่ว่าขอให้มันมีพันธุ์พืช เขาเรียกอะไร เขาเรียกพันธุ์มันอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยดินตรงนี้มันฟู โอเคอ่ะได้ที่ได้นะ อย่างนี้ก็ฝังไปเลยใช่ไหมน้องเอง ไม่เล็กไม่ใหญ่ใช่ไหม โอ้ยเนาะอันนี้สีม่วงพวกท่านคะ สีม่วงค่ะสีม่วงเดี๋ยวนะเจาะ โอเคไม่เล็กไม่ใหญ่นะ พอดีนะคะ พี่พงก็จะถมไว้ตรงนี้นะคะ ไม่บอกได้เวลาเขาก็ออกมาเองประมาณนี้เนาะ พี่พงจะเอาแถวนี้เป็นสีม่วงนะคะไม่รู้จะม่วงหรือไม่ม่วงโปรดติดตามตอนต่อไปนะ ไปค่ะ อย่าฝังเขาไว้เนาะ ติดกันเลยเหรอ ไอ้ต้นมะม่วงนี่แหละโอ้โหดินอย่างสวยเลย ดินสวยค่ะ สวยเลย นี่เลย ผมก็จะฝังไว้ตรงนี้นะคะ ฝังไว้เลยเหมือนน้องลินพูดนะ ฝังไว้แล้วเขาก็จะเติบโตด้วย วิถีชีวิตของเขานั่นแหละเนาะ นี่แสงแดดมันอยู่ตรงนี้นะ ผิดพลาดก็ขอโทษเด้อ เนี่ยสวยเลย พอเนาะ ลึกกว่านี้มันไปไม่ไหวแล้วน้องนิ้นเอ้ย โอเคนะคะ เหนื่อยละแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เลยนะ นี่เลย บุบบุบบุบ อ่ะเรียบร้อย ไปค่ะ ต่อไปนะย้ายไปเรื่อยๆนะคะมาค่ะ เฮ้ยเฮ้ยน้องนิน เดี๋ยวพี่พงจะดูสีม่วงมันจะมีอีกไหม สีม่วงสีอะไรนะ ไปตามดูกันค่ะ ตามดูกันนะคะติดๆค่ะ ตรงนั้นตรงนี้สีม่วงมีหมดเรื่องสีม่วงเอาสีม่วงมีอีก สีม่วงเขาจะจำได้นะ นี่ก็สีม่วงนี่ก็สีม่วง เดี๋ยวพี่พงจะเอาสีขาวไปปลูกแถวข้างหน้าบ้านนู่นนะ อันนี้ก็สีขาว ไปสีม่วงอีกสองอันเนาะ ตรงนี้ก็จะสวย โอ้ดินฟูมากเลย หลุมใหญ่ๆ นี่เลยว้าวสวยค่ะ สวยสุดยอดนี่จะเอาหัวใหญ่ๆลงแล้วนะ อันนี้จะเป็นสีม่วงสีม่วงนะคะ น้องนี่บอกหลุมลึกๆเขาก็จะ หัวใหญ่ๆให้เราอ่ะ นี่เลย ขยายตรงเนี้ย ใหญ่แน่นอนเพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำ ก็จะเอาตรงนี้แหละนี่ เดี๋ยวถ้าถึงเวลาเก็บเกี่ยวทุกคนก็จะมาดู ว่าเราได้ฝังไว้ตรงนี้เนาะ ไม่ค่อยจำนะ ความจำไม่มีนะ อันนี้สีม่วงนะสีม่วง โอ้สวย ดินตรงนี้ปูสวยน้องนิน นี่เลย โอเค โอเค ต่อไปเราก็จะสังเกตดูเนาะ ข้างบ้านเขามีปีใหม่หรือบ้านใหม่ไม่รู้เอาอีกแล้ว เมื่อวานนี้ก็ทั้งวันวันนี้ก็ทั้งวันวันนี้วันที่19เนาะ วันอาทิตย์ที่19นะ ต่อไปก็จะเป็นสีขาวค่ะ มาค่ะสีขาวค่ะน้องเล่นสีขาวนะคะ นี่ก็จะใส่สีขาวลงไปค่ะ จะทดลองไปนะผิดถูกไม่ว่ากันเด้อ นี่ค่ะฝังไว้อย่างเดียว นะคะต่อไปก็มาค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยมดกัด นี่ต้นกล้วยเนาะอยู่ที่ต้นกล้วยนะ สวยมาก แค่นี้เอง จะปลูกตลอดแนวเด้อ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้จอดของ พ่อสมชายไว้เด้อ ไปค่ะ เวลาเราทำอะไรเราต้องทำให้เสร็จนะคะ น่าจะเห็นอยู่เนาะ เนี่ยตั้งแต่ต้นมะม่วงไปนะคะนี่ไง เหนื่อย ฟังเสียงหอบเสียงหืดแล้วกันนะตรงนี้นะ ตรงนี้ตลอดแนวเห็นไหมเออตรงนี้อีก สามต้นสี่ต้นละ หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วนะ ห้าอาจจะมีหก หกอยู่แถวนี้หกแถวนี้ เจ็ดแปดเก้าอ่ะอันนี้ต้นที่10อยู่ตรงนี้เด้อ ต้นที่10จะอยู่ต้น อะไรเนาะ ต้นดอกแคนะ อ่ะต้นดอกแคตรงนี้เด้อ ต้นดอกแคตรงนี้ เหนื่อย เดี๋ยวเราจะฝังไปเรื่อยๆเนาะ โอเคนะคะมาเอาให้จบค่ะ เมื่อกี้ก็เอาเมล็ดอะไรเนาะ เมล็ดมะละกอนะคะเอาไปหว่านแล้วนะคะ ดินก็สวยมาก มันเป็นต้นไผ่เนาะ ตรงนี้มันเป็นต้นไผ่เก่านะสวยมากเลย ดินฟูมากพี่น้อง นี่เลย น้องนินบอกว่าดินเขาสวยเขาจะลงหัวลึกมาก หัวเขาจะใหญ่มากประมาณนี้ โอเค มะม่วงเนาะ สีม่วงนะน้องมิ้นเอาสีม่วงนะ สีม่วงตรงนี้สีม่วง สีม่วงเรียบร้อย เราตากใบอังกาบหนูไว้เนาะเอาไว้กินชาเหรอ เอาไว้ทำเป็นชาเหรอคะ นี่แม่นงก็จะฝังไว้ตรงนี้อีกนะ นี่ เยอะมากเอาตรงนี้เลยค่ะ ฝังไว้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่เยอะๆ นี่เลยค่ะ เนี่ย ตรงนี้อีกนะ สวยมากตรงนี้สวยมาก สวยมากเลยตรงนี้ สีม่วงค่ะ เดี๋ยวเก็บเยอะๆทีนี้ สวยมากดินสวยมาก วันนี้วันอาทิตย์เด้อทุกท่านค่ะ ผมแบบง่ายๆ ตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้อีกทางเดินอีก ดินก็จะสวยมากตรงนี้ สวยมากอ่ะ อยู่เป็นแถบเลยเด้อ ฝังไปเป็นแถบๆนี่เลย ฝังกลบหน้าเขา นี่ค่ะ ตรงนี้อีกเนาะ กลบค่ะ แค่นี้เอง ลงมาตรงนี้ดินไม่ค่อยสวยนะคะ ตรงนี้ก็สวยอยู่ ได้ยินแต่เสียงไปทางนู้นแล้วค่ะ โอ้ย ไปทางนู้นแล้วนะคะ ไปตลอดแนว หลังบ้านรกๆพี่น้องคะ ยังไม่ได้จัดการเลยเด้อ อ่ะสุดท้ายละหลุมสุดท้ายแล้วนะคะ โยนค่ะ นี่ ดินเขาจะสวยมาก นี่เลยกบไปนะคะ เวลาเขาก็มา เขาก็ออกเองใช่ไหมคะน้องดิน ไปค่ะ ฝากไว้นะคะ วันที่ 19 มกรา 2567 เอ้ย 68 นะคะ แล้วก็จัดค่ะจัด เหนื่อยค่ะ ย้อนหลังตรงเนี้ยใช่หมดเลยนะ ตอนนี้สีม่วง สีขาวสีม่วงปลูกตรงนี้นะ ไป เสร็จแล้วค่ะ